สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มายูสคาร์นะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่เดิมนะฮะรามอินทรา90 นะครับ วันนี้จะพามาชมรถกระบะนะครับ2คันนี้เลยนะครับ เป็นตัว Smart Cab กับตัว 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับนะ เป็นตัว Z Edition เลยนะฮะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะตัวเตี้ยไว้ใช้งานอยู่นะครับ ทั้ง 4 ประตูทั้งแคปนะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะฮะมายูสคาเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับกับลูกค้าที่เข้ามาดูแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคันแรกก่อนเลยนะฮะฝั่งนี้นะครับ คันนี้นะครับก็ จะเป็นตัว Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4e นะครับ เป็นตัวรุ่น Entry Z Edition นะครับ เป็นตัวเตี้ย 4 ประตูนะ คันนี้จะเป็นรถปี 2020 นะครับ ได้เป็นสีขาว แล้วก็ไมล์ใช้งานไปเพียง 22,000 กิโลเท่านั้นนะครับ นี่เลยสภาพสวยๆสภาพป้ายแดงน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ warranty ศูนย์นะครับยังเหลืออยู่นะครับ รุ่นนี้ warranty ศูนย์อยู่ที่ 5 ปี 150,000 โลนะครับ นะครับ ในส่วนตัวราคาของเขานะครับอยู่ที่ 600,000นะครับ45,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้ง 645,000 บาท ลูกค้าเครดิตดี สามารถออกรถ0 บาทฟรีดาวน์เลย ผ่อนนะครับอยู่ที่ประมาณ120,000นะครับผมนะ เอ้ยโทษที <laughs> ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะฮะต่องวดนะครับ 6 ปีนะในส่วนตัวรายละเอียดโฉมด้านหน้าของเขานะครับ นี่เลยไฟหน้า เป็น minor change นะ ไฟหน้ารูปแบบใหม่เลย เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ โคมไฟแบบใสๆเลยนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวโคมไฟเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ในส่วนตัวกระจังหน้านะครับ ออกแบบดีไซน์ได้ดูดุดันดูหล่อเลย มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็ในส่วนตัวเครื่องอย่างที่ผมบอกนะ เป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้านั่นเองนะครับ เป็นประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ประมาณ 12-13 กิโลต่อลิตร เอ๊ะตัด ประมาณ 12-13 กิโลต่อลิตรถูกแล้ว นะครับในส่วนตัวฝาด้านข้างนะ ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ บางๆเลย แล้วก็ยางเนี่ยเราจัดส่งมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นยาง นะครับ เป็นยางแบบชุดแต่งนะครับ อันนี้จะเป็นยางปี 2020 เลย สัปดาห์ที่ 19 ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับนะไฟเลี้ยวมีมาให้ตรงแก้มนะครับ นี่เลยกระจกจะเป็นสีดำด้านนะครับ ภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยนะครับนะโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะตัวรถบ้าเปิดก็จะเป็นสีดำด้านเลยนะครับนะกระจกก็ยังเดิมๆลายน้ำโตโยต้าอยู่เลยนะครับทั้ง4บาน แล้วก็ ในส่วนตัวด้านหลัง นะครับคัสซีต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะครับ ตัวรถคันนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ มีโลโก้ Z Edition สติ๊กเกอร์ติดมาให้นะครับ ในส่วนตัวไฟท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้ายแบบ หลอดไส้นะครับ ไม่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะ ไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับ มีโลโก้ Toyota ติดมาให้นะครับ ไฟเบรกตัวที่ 3 นี่เลย แล้วก็ท้ายกระบะตัวนี้ยังไม่ติดแม็กไลเนอร์มาให้นะครับ นี่เลยนะโครงสันตัวเม็ดอาร์ตนะครับ ของตัวรถเดิมๆเลยน็อตไม่มีขยับนะ แล้วก็ท้ายกระบะไม่มีสนิมนะครับสวยๆนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 นะครับ แอดไลน์ได้เลยเบอร์นี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ ในส่วนตัวภายในนะครับ ด้านหลังคันนี้นะครับ จะเป็น เบาะนะครับ สีดำ นะครับเป็นเบาะสีดำเดี๋ยวสักครู่นะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะนั่งให้ดูนะครับ นั่งสบายมากนะครับ ขนาด ถูกผมนะครับ สูงอยู่ที่ 177 นะครับ ก็ headroom นะครับ headroom แบบว่ากว้างเลยนะครับ หัวก็เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่พักแขน นะที่วางแก้วน้ำนะครับ ก็นั่งสบายนะ นั่งสบายมากขาสามารถยืดไปนะครับ มีที่แขวนของมาด้วยนะครับ นี่เลยแล้วก็เป็นเบาะผ้านะ ผมจะบอกว่าข้อดีของเบาะผ้าเนี่ย คือสามารถเวลาจอดกลางแดดนะครับ สามารถระบายความร้อนได้ดีมาก นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ ในส่วนตัวด้านหน้านะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะต้นคลิปเมื่อกี้คันนี้นะครับรถใช้งานไปที่ 22,286 กิโลเท่านั้นนะครับ นะก็ตัวนี้นะครับก็ แผงประตูจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับ central lock นะครับ ตัวนี้กระจกด้านข้างนะครับ จะเป็น ปรับไฟฟ้าพับเป็น manual นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ แบบ3ก้านแบบนี้เลยนะครับ มีแอร์แบ็กมาให้นะฮะคู่หน้า แต่พิเศษนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะ จอเขามาให้เป็นจอ Android แล้วนะครับ รองรับในส่วนตัว FM AM USB Bluetooth มาให้หมดนะครับ นี่เลย Air นะครับ Air จะเป็นแบบ manual นะครับ Power Outlet ก็มาให้มา 2 ช่อง แล้วก็มีช่องเสียบ USB นี่อยู่ตรงนี้นะครับ USB อยู่ตรงนี้นะครับ AUX อยู่ตรงนี้ แล้วก็เกียร์ manual 6 speed นะครับ ไม่เท่านั้นเขาใส่ในส่วนของโหมดการขับขี่มาให้นะครับ 2 ตัวนะครับ Eco Mode Power Mode นี่เลย คือรายละเอียดภายในจะบอกได้ว่าลูกค้านะครับรถใหม่มากกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย แล้วก็นี่นะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ ผมมั่นใจได้เลยว่าลูกค้านะครับ ได้คันนี้ไปนะครับสวยๆ คุ้มๆนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือ แล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ นี่เลยนะครับรถ จดทะเบียนนะฮะวันที่ 11 สิงหา 2563 กรุงเทพมหานครนะเป็นตัวรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2,393 ซีซี 150 แรงม้านั่นเองนะครับนะแล้วก็เป็น4ประตูนะครับเดี๋ยวก็พาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวห้องเครื่องของเจ้าตัว Revo นะครับ 2.4 คันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับเปิดเข้ามานะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะฮะจะให้ดูในส่วนตัวน็อตนะครับน็อตไม่มีขยับลูกค้านะครับน็อตไม่มีขยับเลย นะครับตัวซีลตัวฝากระโปรงเห็นกันความร้อนนี่แบบสวยๆนะครับแล้วก็เนี่ยแผ่นเพจนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบล็อก 2GD นะครับขนาด 2.4 ลิตรนะครับรถคันนี้นะครับเป็นเดือนมกราปี 2020 นะครับแท้ๆเลยแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดมากนะครับนะไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยนะครับคานหน้าเนี่ยจะบอกได้ว่าเดิมๆน็อตแบบไม่มีขยับเลยลูกค้านี่ตัว L นะครับอยู่ครบเลยแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัว R นะครับสวยๆเลย นี่นะครับก็ สำหรับคันแรกนะครับใครสนใจคันนี้นะครับ4ประตูตัวเตี้ย Z Edition นะครับปี 2020 ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับสำหรับตัว Z Edition คันนี้เป็นตัวเครื่อง 2.4 นะครับปี 2020 ราคาอยู่ที่ 645,000 บาทเดี๋ยวไปดูคันที่ 2 กันนะครับตัวนี้จะเป็น ตัวแคปนะครับตัวแคป นะได้เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับนี่เลยคือกระจังหน้าเขาจะแตกต่างนะครับตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสี ดำ piano black นะครับแล้วก็มีตัว โครเมียมติดมาให้นะครับเดี๋ยวผมขอดูราคาคันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวราคาเราบอกท้ายคลิปนะครับก็ ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบฮาโลเจนเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยนะครับแตกต่างที่ตัวกระจังหน้านะครับแล้วก็ได้เป็นตัวแคปนะคันนี้ ล้อแม็กนะครับไซส์เดิมนะครับนะไซส์เดิมเหมือนกันไซส์18 นิ้วนะครับยางปี 19 ดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลัง นะครับแต่ตัวนี้คือ น่าจะเป็นตัว Mid นะครับที่มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ที่นี้ Mid นะครับ คือตัวใหม่จะมี3ตัวที่ Mid High นะครับเดี๋ยวไปดูรอบๆนะด้านหลังนะครับคัสซีอะไรเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ นะ Z Edition เหมือนกันไฟท้ายก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับแต่ตัวนี้จะมีแม็กไลเนอร์ติดมาให้เรียบร้อย นะครับ นะใครที่กำลังหาแคปนะครับไม่ว่าจะเป็นไปขับDelivery นะครับขับไปใส่ตู้ทึบก็สามารถใส่ได้นะรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab นะครับ cab เปิดได้นะครับ cab เปิดได้เลยแล้วก็กระจกนะครับ auto นะ auto ไฟฟ้า auto ฝั่งคนขับแล้วก็ที่พับกระจกนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย นะครับเบาะผ้าแบบนี้คันนี้นะครับอยู่ไมล์นะครับคันนี้ไมล์วิ่งเพียง 13,872 กิโลเท่านั้นนะครับรถน่าจะเป็นปีเดียวกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูเอกสารราคาขายอยู่ที่นะครับ 595,000 บาทนะครับ 595,000 บาทนะครับลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะตัวเมื่อกี้เป็นตัว4ประตูนะครับปี20แต่ตัวนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับปี21นะครับราคา 595,000 บาทเท่านั้นลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทั้ง2คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Smart Cab ไม่ว่าจะเป็นตัว4ประตูนะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับหรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับถ้ามาจากทางรามอินทรานะครับจะเข้าที่รามอินทราซอย90ถ้ามาจากทางเสรีไทยนะครับก็จะอยู่ฝั่งเยื้องๆโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นะครับบริษัทเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเวลา9โมงถึง6โมงนะครับก็ ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ2คันนี้นะครับสนใจคันไหนก็ติดต่อมาได้เลยครับก็ ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ